ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆท่านนะครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถปภพยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจไม่มีการหมกเม็ดนะครับวันนี้มาแนะนำนะครับตัว Eco Car 1คันเป็น Nissan Almera ปี 2012 เครื่อง 1.2 นะครับผมบอกกับเพื่อนๆเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับตัวรถราคาไม่แพงนะครับราคาถูกนะครับอย่างคันนี้นะเดี๋ยวผมเปิดราคาโปรให้ผมบอกได้เลยแสนนิดๆครับท่านสามารถขับ Almera นะครับในตัวท็อปนะครับรุ่นท็อปนะอันนี้ผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับเดี๋ยวมาเดินดูกันนะว่าตัวรถเป็นยังไงนะครับโดยรวมแล้วสีสันนะครับสวยเงางามแต่มีบางชิ้นเป็นสภาพรถมือสองนะครับก็อาจจะต้องมีเก็บรายละเอียดบ้างนะครับแต่เดี๋ยวผมลงราคาโปรให้นะครับก็คือถ้าใครอยากเก็บรายละเอียดนะครับก็แจ้งกลับมาอีกทีนึงเก็บเรื่องสีนะชิ้นหนึ่งไม่กี่บาทครับนะครับตัวนี้มีสเกิร์ตหลังเรียบร้อยนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ฝาหลังสวยครับโอเคครับสะโพกหลังนะริ้วรอยจะมีนิดหน่อยอะครับแค่นั้นเองนะครับประตูโอเคครับประตูสวยครับเนี่ยครับจะมีรอยอยู่หน่อยนึงแต่อันนี้รถเพิ่งเข้ามาผมยังไม่ได้ขัดนะครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะครับวิดีโอให้ดูเลยนะครับแล้วก็มีตัวสเกิร์ตข้างนะครับล้อมุงล้อแม็กก็จะเป็นของนิสสันนะครับเป็นตัวรมดำสีใกล้เคียงกับตัวรถก็คือสีน้ำตาลนะครับผมบอกได้เลยว่าสวยนะครับไฟเลี้ยวกระจกนะครับที่กันแมลงนะเนี่ยครับจะ มีตัวซิดหน่อยนึงก็ต้องเป็นตรงหลังคาหน่อยนึงนะครับนี่ครับแต่ไม่ได้มีรอยบุบรอยชนคูดยาวไม่มีนะครับส่วนมากจะเป็นริ้วรอยพวกขนแมวนะครับแล้วก็จะออกสีออกซีดหน่อยนึงเห็นไหมครับมันจะมีหน่อยเดียวหน่อยเดียวครับแต่ไม่ได้เยอะแต่ถามว่าตัวรถโอเคไหมใช้ได้ไหมผมว่าใช้แบบนี้เลยไม่ต้องเก็บก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับเนี่ยครับจะมีแก้มอีกชิ้นหนึ่ง แก้มข้างเนี่ยครับด้านซ้ายหน่อยเดียวนะครับแต่รถไม่ได้บุบไม่ได้คูดไปนะครับตัวรถสีสันโดยรวมเนี่ยครับยังสวยอยู่เห็นไหมครับนะครับนี่ครับ มันจะมีริ้วรอยบ้างนะครับหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับแต่โดยรวมแล้วผมถือว่าโอเคครับถ้าซื้อไปใช้กับราคานี้นะแสนนิดๆเนี่ยราคาโปรผมบอกได้เลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับเพราะตัวนี้นะ เป็นตัว กุญแจอัจฉริยะแล้วนะครับก็คือกุญแจอยู่ที่ผมนี่นะครับผมเปิดปิดประตูระบบสัมผัส อันนี้คือล็อกแล้วนะครับไฟก็จะขึ้นที่กระจกเดี๋ยวพอเรากดเปิดนะครับกด ไฟก็ติดแล้วเห็นไหมครับนี่คือเปิดแล้วนี่นะครับนี่คือตัวท็อปของเขาเลยนะกระจกปรับข้างพับข้างเป็นไฟฟ้านะครับและพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับควบคุมระบบต่างๆนะครับปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านนี้นะครับแล้วนี่ก็เป็นแอร์จอนะครับดิจิตอลนะครับก็คือตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวท็อปของนิสสันนะครับนี่ครับพรมได้เป็นพรมกระดุมนะครับ สิ่งที่ผมชอบเลยคือด้านข้างเขาเนี่ยนะครับเขาทำที่เปิดประตูมาเนี่ยเป็นตัวโครเมียมเลยสวยงดงามนะครับโอเค อันนี้เบาะนะครับ ถ้ามองจากในรูปเนี่ยมันอาจจะสะท้อนอาจจะเห็นดำๆแต่ในสภาพความเป็นจริงแล้วนะครับ ตัวรถเบาะถือว่าสวยครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ บางทีนะครับในมุมกล้องไปโดนแดดนะครับ ก็จะออกเป็นคราบนะครับเนี่ยครับแผงข้างถือว่าสวยงดงามนะครับ กระจกปรับข้างพับข้างเป็นไฟฟ้าหมดเนี่ยครับกรอบก็สวยเนี่ยครับเนี่ยเวลาดูไปในกล้องเนี่ยมันจะเห็นเป็นคราบนะครับ แต่อันจริงแล้วจะไม่ได้ใช้คราบแบบนั้นนะครับ นี่พรมก็เป็นพรมกระดุมนะครับ สายเพื่อนๆดูโทรศัพท์ก็เข้าครับ เดี๋ยวค่อยรับนะครับมา นี่ กดเปิดฝาหลังได้นี่ครับ กดดีเลย ปึ้ง นี่ครับนะกดปึ้งก็เด้งขึ้นละนะครับ ตัวอเมร่าเขาด้านหลังเขากว้างและใหญ่เนี่ยครับมีถาดรองของนิสสันให้มาครบนะครับ หลังเหลืองสวยไหมครับรถแสนต้นๆเปิดราคาโปรคุณได้รถนะครับที่ มีคุณภาพแบบนี้นะ ผมถือว่ายังไงก็คุ้มนะครับเนี่ยหลังเหลืองของเขาสวยนะ และในเล่มตัวรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ในเล่มไม่มีแก๊สนะครับ มา ดูตรงนี้อีกนะครับ เดี๋ยวเปิดให้เห็นกันเลยนะครับนี่ครับ ผมชอบมากเลยแผงข้างเนี่ยมันสะดุดตามากนะครับ สวยและเป็นโครเมียมนะครับ นี่ครับอ่ะ เนี่ยครับข้างหลังสวยเห็นไหมครับเนี่ยครับ นะครับ จะมีตรงเบาะหน่อยนึงที่อาจจะเป็นคราบนิดนึงที่มันสะท้อนออกมาจากแดดเดี๋ยวผมให้ลูกน้องทำความสะอาดให้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสครับตรงนั้นนะเปิดปิดประตูระบบสัมผัสใช้ได้ซ้ายขวานะ ด้านหน้านะครับ นี่ครับแผงข้างถือว่าสวยงดงามเลยครับนะครับ โอเคครับสำหรับคันนี้นะสำหรับตัวผมเองผมบอกได้เลยครับว่าในราคาแบบนี้นะ เป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอนนะครับ เมื่อตอนก่อนนะครับ ต้นปีราคาตัวรุ่นพวกนี้กระโดดขึ้นไปถึงประมาณ160,000 170,000 180,000ด้วยนะครับ วันนี้ผมบอกได้เลยเหลือแสนต้นๆนะครับ ใครกำลังมองหารถนะกำเงินมาเลยครับแสนต้นๆ คุณได้อเมร่าตัวท็อปสุดไปขับแน่นอนนะครับ นี่ครับ โอ้โหสเกิร์ตพร้อมนะ โอเคนะครับ ยังไงก็กลับขอบคุณเพื่อนสู่การติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ